วันนี้เบตตี้ก็ไปที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเอาถุงยังชีพเนี่ยไปมอบให้กับชาวบ้านด้วย น้องเบตตี้ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ คุณบรรจงคะสวัสดีพี่ตาในสตูดิโอด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเบตตี้อยู่ในพื้นที่หมู่ 7 ค่ะ ตำบลวัดตะกูนะคะอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องบอกว่าระดับน้ำขณะนี้เนี่ย 4 เมตรแล้วนะคะ บางจุด 6 เมตร ในคลองเองเนี่ย 20-30 เมตร ซึ่งอยู่ในที่ใกล้กันแล้วในวันนี้นะคะ เราได้นำถุงยังชีพนะคะ มามอบให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะคะ บ้านแต่ละหลังก็จะเห็นได้ว่า น้ำเนี่ยค่ะท่วมขึ้นมาบางหลังเนี่ยมิดหลังคาบ้านหลังนี้พื้นด้านล่างนะคะ ก็คือท่วมไปแล้วเนี่ยพี่เขาที่อยู่ข้างในก็คือยืนอยู่ในน้ำแล้วตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องรอที่จะนำเรือเนี่ยเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะนำของเนี่ยเข้าไปให้ได้ตอนนี้กระแสน้ำไหลเชี่ยวนะคะ พื้นที่ตรงนี้สักกี่เมตรได้คะพี่
ประมาณ4 เมตรนะประมาณ
4 เมตรตรงนี้เนาะยืนไม่ได้ยืนก็มิดหัว
ใต้ถุนบ้านนี่ก็ยืนไม่ได้ประมาณ 3เมตรเข้าไปไม่ได้เลย
ใต้ถุนบ้านก็ยืนไม่ได้3 เมตร ค่ะ เป็นยังไงบ้างพี่ท่วมมาตั้งแต่ตอนไหน
ก็ประมาณสักเกือบ20 วันนะฮะผมจะท่วมก่อนเขาที่หมู่บ้านเนี้ย
ค่ะ
มันขึ้นมาก่อนเลยท่วมมาก่อน
ค่ะ
แล้วท่วมไวมากเลยมันขึ้นเร็วมากเพราะที่ตรงนี้มันต่ำในหมู่บ้านมันจะต่ำอ๋อของผมไม่มีอะไร
ค่ะ เอาของอะไรทันไหมคะพี่
<laughs> ผมก็เก็บเล็กเก็บน้อยมาตั้งแต่ทีแรกแล้วตั้งแต่เริ่มน้ำเริ่มขึ้นมาก็เก็บไปเรื่อย
ค่ะ คือมันค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะอ่ะวันนี้มอบของให้ก่อนไหนๆมาแล้ว อันนี้จากมูลนิธิ Workpoint นะคะ และทีมข่าว Workpoint มอบให้พี่อรุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ในนี้ก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งเนาะมีนมมีของที่จะช่วยให้อยู่ได้อย่างน้อยอาทิตย์นึงแหละ
ครับ ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะพี่อรุณค่ะอยู่ในบ้านกันกี่คนคะนี่
อยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง คนเดียวครับ
อ๋ออยู่คนเดียวเลยค่ะพี่อรุณขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ
ขณะเดียวกันนะคะ ในวันนี้เรามาพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7ค่ะ สวัสดีค่ะ ในพื้นนั่งได้นะคะ นั่งได้ระวังเรือ
ค่ะ
ค่ะ ในหมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ กี่หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบ
มี60หลังคาเรือนค่ะ
ประชากรสักเท่าไหร่คะ
ประชากร174ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากบ้านหลังนี้เราจะไปหลังไหนอีก
ก็คือไปอีกหลังนึงก็คือท่วมมันนั้นก็ท่วมเยอะก็คือตอนนี้ท่วมพื้นหลายหลังแล้วค่ะก็คือต้องหนุนนอนหนุนกิน
ค่ะ
ก็คือที่ลำบากคือน่าจะเป็นห้องน้ำ
ค่ะ
เรื่องการขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ก็คือประปาไม่ไหล มันก็ยิ่งแบบซ้ำเติมเราเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
และปีนี้คือปล่อยน้ำเร็ว แล้วไวมากคือแบบ5
อาหารการกินอะไร
วันน่ะใต้ถุนบ้านนะคะมิดหัว
ค่ะ
เราตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอแบบนี้ปกติมันจะค่อยๆค่อยขึ้นแต่รอบเนี้ยปีเนี้ย คือ5 วันน่ะมิดหัวแล้ว
ค่ะ แล้วอย่างนี้ชาวบ้านก็ออกไปหาอะไรกินคือลำบากใช่ไหมคะ
ก็ลำบากเพราะน้ำมันแรงแล้วมันเชี่ยวและอีกอย่างอ่ะบ้านเราอ่ะอยู่ไกลกับถนนใหญ่เพราะว่าเรามีถนนในหมู่บ้านถนนในหมู่บ้านเราท่วมไปตั้งนานแล้วค่ะตอนนี้ก็คือต้องอาศัยถนนใหญ่ก็คือต้องบางบ้าน
ค่ะ
ไม่มีที่อยู่ก็ต้องอพยพไปอยู่
ค่ะ
คือไม่มีชั้นสองนะคะก็ต้องอพยพไปอยู่ถนนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะอันนี้ก็ถึงบ้านอีกหลังนึงแล้วเนาะอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย มีคนอยู่ไหมเอ่ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราทีมข่าว Workpoint และมูลนิธิ Workpoint นำถุงยังชีพมามอบให้ นี่นะคะข้างในเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ท่วมหมดทั้งบ้านแล้วนะคะอันนี้คือบ้านชั้น2แต่ว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยจะ ไม่รู้ว่าภาพจะเห็นไหมเดี๋ยวช่างภาพลองซูมเข้าไปข้างในจะเห็นว่ามีของข้างในอยู่เยอะมากนะคะค่อยๆเดินนะคะพี่คะในบ้านอยู่กันกี่คนคะ ในบ้านอยู่2คนเอาไป2ถุง ค่อยๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นอาหารถุงยังชีพเนาะมีอาหารแห้งมีนม นะคะอันนี้จากมูลนิธิเวิร์คพอยท์ค่ะพี่พูดอะไรหน่อยนิดนึงวันนี้เราของมามอบให้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ตอนนี้อยู่กันออกไปไหนไม่ได้
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนี้นะคะทางทีมข่าว Workpoint ก็จะไปทยอยตระเวนนะคะแล้วก็นำถุงยางชีพที่เตรียมมา ให้ประชาชนผู้ประสบภัยที่เดือดร้อนอยู่ตรงนี้นะคะและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ค่ะ